ก่อนเริ่มคลิปวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง JF Wheel Works ช่องที่รวมทุกเรื่องรถรีวิวรถใหม่รถแต่งรถซิ่ง และข้อมูลยานยนต์แบบเจาะลึกครบจบในที่เดียว อัปเดตทุกสัปดาห์สำหรับคนรักรถตัวจริง วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ Toyota Yaris เอ ที ไอ วี รถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมอย่างมากในไทย ด้วยจุดเด่นเรื่องความประหยัดน้ำมัน ดีไซน์ทันสมัยและฟีเจอร์ครบครัน Yaris เอ ที ไอ วี รุ่นล่าสุดมาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่หมดจดทั้งภายนอกและภายใน สะท้อนภาพลักษณ์ของความพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ ภายนอกของ Yaris เอ ที ไอ วี โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ Daytime Running Light กันชนหน้าทรงสปอร์ตกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ล้ำยุค เส้นสายรอบคันดูเพรียวบางแต่มีพลัง ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถอย่างลงตัว มิติของตัวรถยาวประมาณ สี่จุดสี่ เมตร กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร และสูง หนึ่งจุดสี่ เมตร ถือว่าเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองหรือเดินทางไกลก็ทำได้ดีเช่นกัน น้ำหนักรถเบาช่วยให้ประหยัดน้ำมันและคล่องตัวในการขับขี่ ด้านขุมพลัง Toyota Yaris เอ ที ไอ วี ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรให้กำลังสูงสุด เก้าสิบสี่ แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ที่ขับขี่นุ่มนวลและตอบสนองไวการประหยัดน้ำมันทำได้สูงสุดถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายหลักของรถรุ่นนี้ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้เรียบหรูแต่ใช้งานง่าย มีหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพง หก ตำแหน่งพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันเบาะนั่งนุ่มสบายปรับได้หลายระดับวัสดุภายในเน้นโทนสีเข้มตัดกับสีเมทัลลิกให้ความรู้สึกพรีเมียม ระบบความปลอดภัยก็ให้มาไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนกล้องมองหลังถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ และเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ถือว่าให้ความมั่นใจทุกครั้งที่คุณขับขี่ไม่ว่าจะในเมืองหรือออกต่างจังหวัด Toyota Yaris เอ ที ไอ วี เหมาะสำหรับคนที่มองหารถยนต์ที่ใช้งานง่าย ประหยัดน้ำมันขับขี่สบายมีดีไซน์ทันสมัย และระบบความปลอดภัยครบครันไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้มือใหม่นักเรียนนักศึกษาหรือพนักงานออฟฟิศก็เหมาะทั้งนั้น หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง JF Wheel Works ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่และเนื้อหาสายยานยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ